แห่ยินดีบอยปกรณ์เปิดตัวสมาชิกเพิ่มอีก ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เปิดตัวแล้วก็หวานไม่แผ่วเลยทีเดียวสำหรับคู่รักต่างวัยบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์หลังจากที่คบหากับนักร้องรุ่นน้องอย่างเฟย์พรปวีณ์ นิรสิงห์งานนี้ฝ่ายชายก็ขอออกตัวก่อนเลยว่าฝ่ายหญิงนั้นเป็นคนสำคัญแถมยังเป็นผู้หญิงที่ส่งอิทธิพลในชีวิตเขาอีกด้วยล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับแห่ยินดีกันทั่วหน้าหลังจากที่บอยปกรณ์พาสาวเฟย์พรปวีณ์ไปกินมื้อค่ำกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามีทั้งคุณแม่งามทิพย์น้องชายอย่างหน่องธนาพัฒน์และที่ขาดไม่ได้เลยน้องสาวสุดที่รักอย่างน้องวันใหม่เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาประทับใจแถมแฟนๆยังแซวกันด้วยว่าสมาชิกใหม่อย่างสาวเฟย์น่ารักและเป็นกันเองมากๆโดยภาพนี้บอยระบุแคปชั่นว่าชูชิหน้าฟาร์มรักเฟฟาอาย มาย ดับเบิลยู เอ็ม หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นน่ารักอบอุ่นจากวันใหม่ที่ร้องไห้ไม่ให้เฮียมีแฟนสู่วันใหม่ที่ยืนยิ้มแฉ่งกับแฟนเฮียในวันนี้วันใหม่ถ่ายกับพี่สะใภ้ด้วยคุณเฟย์น่ารักซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนน้องวันใหม่ได้มีโอกาสไปออกงานอีเวนต์กับเฮียบอยเมื่อถูกถามถึงแฟนแล้วน้องวันใหม่ถึงกับปล่อยโฮออกมาเพราะไม่อยากให้เฮียบอยมีแฟนเมื่อพี่ๆถามว่าเฮียบอยมีแฟนไม่ได้แล้วเฮียหน่องเฮียพาร์ทมีได้ไหมน้องวันใหม่ก็ตอบว่าไม่ได้ทางบ้านวันใหม่พูดมาแบบนี้เราจะทำอย่างไรบอยก็บอกไปว่าอ๋อไม่เป็นไรความจริงเขาก็แซวๆแหละเขาก็ยังเล็กอยู่อารมณ์ไม่อยากให้มีแฟนห่วงเฮียแต่ความจริงก็ไม่ได้ห่วงหรอกเนาะสุดท้ายถ้าเกิดเฮียมีแฟนก็พาแฟนมาเป็นเพื่อนวันใหม่พาไปเที่ยวไปดูหนังไปเล่นเกมด้วยกันได้เนาะเขาชอบแกล้งอันนี้แกล้งส่วนทางด้านเส้นทางความรักของบอยปกรณ์และเฟย์พรปวีณ์นั้นฝ่ายชายก็ออกตัวก่อนตลอดว่าจีบส่วนตอนนี้เรียกแฟนกันได้เต็มปากโดยบอยปกรณ์เผยว่าตั้งแต่มาคุยกับเฟย์ผมก็ตั้งใจอยู่แล้วครับว่าเราเคยให้เขามากแค่ไหนก็อยากให้เขาเท่านี้ไปเรื่อยๆให้ตามความเหมาะสมเท่าที่มันควรจะเกิดขึ้นและก็จะคงเลเวลนี้ตลอดไปไม่อยากให้ลดลงเท่าเดิมตลอดคงเส้นคงวาสม่ำเสมอคือเขาเป็นคนที่ผมแคร์ความรู้สึกเป็นคนที่แบบว่าให้ความรู้สึกที่ดีมากๆขณะเฟย์ได้ยินแล้วบอกรู้สึกดีใจค่ะ